สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาแนะนำนะครับโรงเรียนผู้ช่วยนะครับ NA Intercare บริรักษ์ให้ฟัง ถามว่าทำไมต้องเป็น Intercare บริรักษ์ ข้อที่ 1 Intercare บริรักษ์เนี่ยได้รับใบอนุญาตตั้งแต่ปี 2550 หมายความว่าไงครับ หมายความว่า Intercare บริรักษ์เนี่ยเปิดตั้งแต่ปี 2550 ปีนี้ 2565 15 ปี ข้อดีของการเปิดนานนะครับ โรงเรียนเนี่ยจะปรับมาตรฐานขึ้นทุกๆปีให้สอดคล้องกับความต้องการของโรงพยาบาลนะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบและก็ข้อดี 2 Intercare บริรักษ์เนี่ยจะส่งนักศึกษาฝึกงานเนี่ยโรงพยาบาลระดับ 5 ดาว มาตรฐานแนวหน้าของประเทศไทย ข้อที่ 3 Intercare บริรักษ์เนี่ยเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่การันตีงาน 100% ให้กับนักศึกษาที่มาเรียน หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเวลาที่นะครับส่งนักศึกษาฝึกงานเนี่ยนะครับ Intercare บริรักษ์จะไม่ใช่แค่ส่งนักศึกษาฝึกงาน แต่จะส่งฝึกงานในตำแหน่งที่มีงานรองรับ พร้อมที่จะให้บรรจุงานเมื่อฝึกงานผ่าน กรณีที่เกิดเหตุอุบัติเหตุ สิ่งที่ไม่คาดฝัน กรณีที่นักศึกษาไม่ได้บรรจุงาน Intercare บริรักษ์ก็พร้อมที่จะรับผิดชอบหางานในตำแหน่งเดียวกันในโรงพยาบาลอื่นให้ หรือหางานในตำแหน่งที่นักศึกษาต้องการให้ อันนี้คือข้อได้เปรียบนะครับจะทำให้นักศึกษาเนี่ยไม่ตกงาน ก็คือการันตีงาน 100% เวลาเรียนจบ 6 เดือนเนี่ยไม่ต้องเดินหางานเอง อันนี้คือข้อได้เปรียบและก็ข้อดีนะครับ ข้อ 4 นะครับ ส่งเสริมให้นักเรียนหรือนักศึกษาเนี่ยเรียนต่อนะครับ ระดับแรกก็คือเรียนต่อในระดับปวสนะเรียน 2 ปีนะครับ เรียนภาคพิเศษวันอาทิตย์ เรียนในสาขาธุรกิจสถานพยาบาล ถามว่าเรียนสาขานี้แล้วจบมาทำงานอะไร จบมาเนี่ยจะทำงานในตำแหน่งเลขาวอร์ด เลขานุการแพทย์ หรือเลขาการพยาบาลนะครับ หรือถ้าสูงกว่านั้นระดับที่ 2 คือต้องการที่จะเป็นราชการ ก็สามารถที่จะเอาวุฒิมาเทียบโอนหน่วยกิต มาเทียบโอนประสบการณ์ แล้วเรียนในสาขาโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ ก็คือสาขาสาธารณสุข เพื่อที่จะเป็นนะครับนักวิชาการสาธารณสุขนะครับทำงานที่อนามัยแถวบ้านได้ หรืออีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาการจัดการสุขภาพนะครับ การจัดการสุขภาพเนี่ยจบมาแล้วทำงานในสายงานไหน ก็คือทำงานในสายงาน คลินิกนะครับดูแลผู้สูงอายุหรือต้องการที่จะเปิดศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเองเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ นะครับ ข้อที่5นะครับรายได้ นะครับการันตีอยู่ที่ 12,000 ถึง 25,000 บาท แล้วแต่โรงพยาบาลแล้วแต่แผนกที่เราทำงาน แผนกที่เราอยู่ และแล้วแต่นะครับการทำ OT ของแต่ละคน นะครับ ข้อ6นะครับสวัสดิการฟรี15รายการก็จะเป็นพวกเสื้อพวกอุปกรณ์นะครับ ที่นะครับเราจะใช้นะครับระหว่าง เรียนแล้วก็ระหว่างฝึกงานและก็จะมีอุปกรณ์ ฝึกนะครับ ฟรีนะครับ50ทักษะนะครับตลอดระยะเวลาที่เรียน6เดือน หรือ840ชั่วโมง นะครับอันนี้คือ ข้อดี นะครับของ อินเตอร์แคร์ บริรักษ์ เหตุผลที่พี่แนะนำ ให้เรียนที่นี่ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ รูปภาพที่เราได้เห็นเนี่ยจะเป็นรูปภาพประกอบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับรางวัลของผู้บริหารนั่นก็คือท่านผอ.นะครับท่านผอ.ได้รางวัลเกือบทุกๆปีเลยนะครับ เพราะท่านเป็นนะครับบุคลากรที่มีคุณภาพแล้วก็เก่งมาก และต่อมาก็จะเป็นรูปนะครับ รุ่นพี่เรา นะครับที่เลือกฝึกงานโรงพยาบาลต่างๆนะที่เราก็จะได้เห็นก็จะมี นะครับโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้นะครับแล้วก็จะมีแผนก และก็จะมีรูปในเรื่องของ นะครับ การจัดการเรียนการสอนจะเป็นอุปกรณ์แลบนะครับอุปกรณ์ฝึกในระหว่างเรียน นะครับช่วงก่อนที่จะฝึกงาน3เดือนแรกเราก็จะได้เห็น นะครับตามรูปภาพเบื้องต้นที่พี่เอามาแปะเบื้องต้นให้ดูครับ